การนิเทศติดตามการเปิดภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2565 ตามนโยบายททท.นิเทศ ทุกโรงเรียน ทุกห้องเรียน ครูทุกคน ศูนย์เครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาอำเภอวังน้ำเย็น สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระแก้วเขต1เครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาวังน้ำเย็น โรงเรียนในเครือข่ายจำนวน 9 โรงเรียน ได้แก่ 1. โรงเรียนอนุบาลวังน้ำเย็นมิตรภาพที่ 179 บริหารงานโดย นายจรินทร์ถาวรศิลป์ เป็นโรงเรียนคุณภาพระดับประถมศึกษาต้นแบบระดับประเทศสระแก้วโมเดล โดยมีความพร้อมทั้งทางด้านอาคารสถานที่และด้านงานวิชาการ มีนักเรียนโรงเรียนวัดเกตแก้วมาเรียนรวมเพื่อใช้ทรัพยากรร่วมกัน 2. โรงเรียนวัดคลองตาสุสามัคคี บริหารงานโดย นางศศิสรบุญสุคนธกุล มีการส่งเสริมทักษะอาชีพที่หลากหลายและปฏิบัติได้จริง 3. โรงเรียนบ้านวังแดง บริหารงานโดย นายธงชัยผ่องแผ้ว มีห้องเรียนปฐมวัยที่สวยงาม เอื้อต่อการเรียนรู้ของนักเรียน 4. โรงเรียนบ้านวังบุรพา บริหารงานโดย นายรพงษ์วงธานี เป็นโรงเรียนต้นแบบการใช้สื่อเทคโนโลยีในการจัดการเรียนรู้ และจัดเก็บข้อมูล PA และมีผลการทดสอบ O-NET สูงกว่าระดับประเทศทุกรายวิชา 5. โรงเรียนองค์การอุตสาหกรรมป่าไม้ 6 บริหารงานโดย นางสุทธิภาชูเมือง มีการผลิตนวัตกรรมและใช้สื่อการสอนของครู จนทำให้ผลการทดสอบ O-NET สูงกว่าระดับประเทศทุกรายวิชา และ RT อยู่ในระดับดีมาก 6. โรงเรียนบ้านหนองสมบูรณ์ รักษาการโดย นางมนัสนันพักฉายศรีสิริ มีกิจกรรมการเรียนรู้ทักษะอาชีพ ผลิตภัณฑ์ ดอเด็กทำดิน 7. โรงเรียนบ้านคลองหินปูน บริหารงานโดย นางโกสุมศรีคัฒนาม จากการเรียนรู้ทักษะอาชีพ โดยใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่น ผ้ามัดย้อม และผลิตภัณฑ์จากผ้ามัดย้อม 8. โรงเรียนบ้านดอนดินแดง บริหารงานโดย นางสุพันทิพย์กองอ่อนศรี ส่งเสริมการอ่านด้วยนวัตกรรม พี่อ่านคล่อง น้องอ่านได้ บัวตูม บัวแย้ม บัวบาน เครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาตาหลังใน โรงเรียนในเครือข่ายจำนวน 7 โรงเรียน ได้แก่ 1. โรงเรียนบ้านท่าตาสี บริหารงานโดย นายบรรจบสมอาสา มีกิจกรรมวอลเลย์บอลสร้างชื่อระดับประเทศ 2. โรงเรียนบ้านใหม่สระบุรี บริหารงานโดย นายไพฑูรย์มูลล่า มีการจัดการเรียนรู้แบบบูรณาการด้วยการศึกษาทางไกล DLTV 3. โรงเรียนบ้านหนองผักหนาม บริหารงานโดย นายธนวัฒน์บัวใหญ่ ส่งเสริมทักษะการอ่านด้วยนวัตกรรมการสอน นิ้วมือวิเศษ ผ่านวรรณยุกต์ 4. โรงเรียนบ้านหนองแก่ บริหารงานโดย นางสาวนวรัตน์ถาวร มีนวัตกรรมสีสันการอ่าน ภาษาไทยและภาษาอังกฤษ ที่สามารถเป็นแบบอย่างระดับประเทศ 5. โรงเรียนบ้านหนองปรือ บริหารงานโดย ว่าที่ร้อยเอกวินัยคำพาชาติ ส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงในพื้นที่ 69 ไร่ 6. โรงเรียนบ้านทับหลวง บริหารงานโดย นางสาวปนัดดาไมเอี่ยม มีการจัดการเรียนรู้สร้างทักษะอาชีพแก่นักเรียน ผลิตภัณฑ์เด่นคือ สับปะรดสีและแคคตัส 7. โรงเรียนชุมชนบ้านตาหลังใน บริหารงานโดย นางนพรัตน์สายบุตร ต้นแบบการจัดการเรียนรู้พัฒนาทักษะการคิด Unplug Coding เครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษามหาเจริญ โรงเรียนในเครือข่ายจำนวน 8 โรงเรียนได้แก่ 1. โรงเรียนบ้านมหาเจริญ บริหารงานโดย นายทวีศักดิ์พึ่งบัว ต้นแบบการจัดการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และพัฒนาทักษะอาชีพนักเรียน 2. โรงเรียนบ้านเขาตะกรุบพัฒนา บริหารงานโดย นายมนชัยเกิดกุล ดำเนินการพัฒนาทักษะอาชีพนักเรียน โดยน้อมนำพระบรมราโชบายและหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ 3. โรงเรียนบ้านทรัพย์เจริญ บริหารงานโดย นางวิระเวช สุขสุคน มีการจัดกิจกรรมเสริมประสบการณ์เรียนรู้ Active Learning ในห้องเรียนและกิจกรรมวันสำคัญ 4. โรงเรียนบ้านแก่งสะเดา บริหารงานโดย นายเปี่ยมศักดิ์เดชขัน มีการจัดการเรียนการสอนคณิตศาสตร์ โดยใช้เทคนิคเกม 24 เพื่อพัฒนาทักษะการคิดเลขในใจของนักเรียน 5. โรงเรียนบ้านคลองใหญ่ บริหารงานโดย นายประสานสุขสุคน มีการใช้สื่อและเทคโนโลยีในการจัดการเรียนการสอน 6. โรงเรียนบ้านด่านชัยพัฒนา รักษาการโดย นางสาวสุกัญญา พรหมจันทร์ จัดกิจกรรมเกี่ยวกับศาสนาและวัฒนธรรมอย่างต่อเนื่อง จนได้รับรางวัล วัฒนคุณาธร ผู้ทำคุณประโยชน์ต่อกระทรวงวัฒนธรรม ประเภทนิติบุคคล หรือคณะบุคคล 7. โรงเรียนบ้านพรสวรรค์ บริหารงานโดย นายสิทธิกร เผ่าเผด็จการ จัดการเรียนการสอนด้วยการศึกษาทางไกล DLTV และส่งเสริมทักษะการอ่านด้วยนิทานร้อยเรื่อง 8. โรงเรียนวังจระเข้ บริหารงานโดย นางกนกวรรณ ตั้งเทียมพงศ์ ได้รับความร่วมมือจากชุมชนและเครือข่ายภายนอกในการพัฒนาโรงเรียนเป็นอย่างดี นิเทศทั่วถึง เท่าเทียม สร้างสรรค์ ทันเวลา กัลยาณมิตร สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสระแก้วเขต 1